เสี่ยโป้ชวนติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ออกรายการ หวังช่วยปลดหนี้ สี่แสนบาท จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ครับเคยมีกระแสข่าวว่าเสี่ยโป้อภิรักษ์ ชัชอานนท์จะยื่นมือให้ความช่วยเหลือ และช่วยเคลียร์กับเจ้าหนี้การพนันให้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของนักแสดงชื่อดังอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่ออกมายอมรับว่าหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแยกกันอยู่แล้วหลังมีมรสุมปัญหาหนี้สินที่เกิดจากการติดพนันล่าสุดนั้นก็ได้มีโอกาสเจอกับเสี่ยโป้ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งจึงได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวครับว่าความจริงเป็นอย่างไร และได้ให้ความช่วยเหลือไปแล้วหรือยัง นักข่าวนะครับถามว่ายื่นมือให้ความช่วยเหลือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ เสี่ยโป้นะครับบอกว่าคือตอนแรกเราจะเอาเขามาออกรายการ รายการที่แท็กพระรันยูโรจนวุฒิธรรมเป็นพิธีกร แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตอบรับ ซึ่งทางบริษัทก็เลยไม่ได้เอา เลยไม่มีการช่วยเหลืออะไรกัน ทำไมถึงจะช่วย ก็คือเราจะจ้างงานครับ เราไม่ได้ยื่นมือมาช่วย ตอนนั้นกระแสเข้ามา ก็เลยคิดว่าทำให้รายการเราดังได้ ก็เลยคุยกับเขา แต่คนเอาไปออกสื่อว่าช่วย ซึ่งจริงๆมันไม่มี มันไม่ได้ช่วยครับ มันไม่มีการโอน รู้จักกันมาก่อนไหม เสี่ยโป้นั้นบอกว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จักกัน ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามว่าคือเราจะจ้างเขาไปออกรายการ เสี่ยโป้นะครับบอกว่าตอนที่ชวนเขามาออกรายการนั้น ผมแค่พูดว่าถ้ามาก็ได้รับเงิน เขาก็ไม่ได้โทรศัพท์กลับมา ประมาณหนึ่งวันก็คือยกเลิกไป แต่อีกวันเขาก็โทรศัพท์กลับมาว่าจะมาออก แต่คือทางบริษัทไม่ได้เอาแล้วครับ คือทางเราจะใช้หนี้ให้เขาทั้งหมด คือทางบริษัทเราจะใช้หนี้ให้ครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นหนี้จำนวน สี่แสน บาท ในตอนแรกนะ ก็คือเราเสนอไปว่าเราจะใช้หนี้ให้หมด แต่ว่าเขาพูดในรายการว่าเขามีหนี้แค่ สี่แสน บาท เราก็ตั้งใจจะใช้หนี้ตามเท่าที่เขาบอกมีหนี้เท่านี้ เท่านั้นเองครับ ส่วนตัวเราดูเยอะไปไหม เสี่ยโป้นะครับบอกว่าก็คือให้ค่าออกรายการ สี่แสน มันก็ไม่ได้มากมายอะไร คือรายการเราก็เป็นรายการธรรมดาตามช่อง YouTube แต่ถ้ามันดังผลตอบรับมันกลับมามันเยอะกว่านั้นไง คือเราจะไทยอินสินค้า เราให้เขามาช่วยโปรโมทประมาณนั้นครับ เราได้บอกเขาไหมว่าให้ค่าจ้างเท่าไหร่ คือเราไม่ได้เสนอเงิน เราเสนอไปว่าเราจะใช้หนี้ให้ คือยอดเรารู้จากในรายการที่เขาไปออก เราถามพี่หนุ่มกรรชัย ว่ายอดเขาเท่าไหร่ พี่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่า สี่แสน เราก็โอเคไม่เป็นไร แต่เราบอกเขาแค่ว่าเราจะใช้หนี้ให้เขา ตอนแรกเขาก็บอกว่าขอคิดดูก่อน แล้วอีกวันหนึ่งเขาก็ตอบตกลง แต่คือบริษัทเขาจะเอาวันนั้น ตอนที่กระแสกำลังร้อนๆไง แล้วเขาได้มาขอให้เราช่วยไหม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ คือเขาก็ไม่ได้มาขอให้ผมช่วยนะ เขาก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง แต่ถ้าเขาขอให้เราช่วย เราก็ช่วยครับ จำนวนเงิน สี่แสน บาทถือว่าเยอะสุดเลยไหม คือ สี่แสน บาทเนี่ยไม่ใช่ค่าตัวสูงสุดตั้งแต่ทำรายการมานะ เพราะมีคนที่ค่าตัวเยอะกว่านั้น ก็คือน้องออยรอยจูบเยอะกว่านะ หลายแสนเลย เราได้ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของเสี่ยโป้ หรือนายอภิรักษ์ ชัชอานนท์ครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ